สิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกวงมายามมัง เข้าคืนเล่าจังเห็นหน้าเจ้าเทือเดียว สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนครับสบายดีพี่น้องทางสปป.ลาวครับ มื้อนี้อัน พอดีมีอัน เอฟ ซี เพิ่น คอมเมนต์มาครับเพิ่นคอมเมนต์มาว่าอยากให้ อยากให้อาจารย์เพิ่นเอิ้นผมเป็นอาจารย์บ่ต้องเอิ้นอาจารย์ก็ได้ครับอยากให้อาจารย์ทำ ทำแบบสายห้อยตะกรุด แบบง่ายๆให้เบิ่งแนวท่านเพิ่นคอมเมนต์มาผมก็เลยเออแบบใดน้อง่ายท่านผมก็เลยมาเฮ็ดให้ เฮ็ดให้เบิ่งครับว่ามื้อนี้ เฮ็ดสายคล้องตะกรุดนี่ครับเฮ็ดเรียบร้อยแล้วนี่นี่ สายคล้องตะกรุดนี่ แบบนี้ครับ แบบง่ายๆครับนี่ใส่เชือกล่มเบอร์ ประมาณเบอร์สามครับทำแบบง่ายๆแล้วก็มาถักถักทับ ถักไล่กลมทับครับนี่เป็นลักษณะนี้ครับ หมายถึงว่าตะกรุดที่แขวนนะก็คือตะกรุดแบบว่าเพิ่นเลี่ยมเลี่ยมมาล่ะเป็นห่วงนะครับนี่มันติดคล้องใส่เลย คล้องใส่ปั๊บมันติอยู่ลักษณะนี้ครับ นี่อยู่ลักษณะนี้ นี่ครับ ขวางไล่ขวางนี่ครับก็มาเบิ่งน้ำกันครับว่า เฮ็ดง่ายอีหลีบองสินะครับ ง่ายๆครับ เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ว่าเพิ่งหัดเฮ็ดก็สิเฮ็ดเป็นครับ มาเบิ่งกันครับทั้งแข็งแรงทั้งง่ายเลยครับนี่ เหนียวทนทานครับใส่ตะกรุดได้เลยหรือสิไผสิใส่พระแบบ เหลี่ยมมาเป็นสามห่วงก็ได้ครับนี่อันนี้ก็ได้คือกันนี่ครับ ใส่ทนครับ ไปดูด้วยกันเลยครับทำแบบไหนครับ
Show you off in Lambos out on Collins. I
สิ่งที่ต้องเตรียมครับคือ เชือกร่มอันนี้ผมใส่เชือกร่มแบบแบบมีใส่นะครับ ความยาว ใส่แอนเชือกร่มเบอร์สามครับเพื่อนๆที่เอาน้อยก็นี่ใหญ่ก็นี่ก็ว่าใช่ปัญหาครับแล้วแต่ความต้องการของเฮานี่ครับ ประมาณยี่สิบห้านิ้วนะครับ หรือใครอยากได้สั้นกว่านี้ก็ไม่ก็ไม่เป็นไรครับได้คือกันนี่ครับ แต่ว่ามื้อนี้เอายี่สิบห้านิ้วครับใส่มาตรฐานครับพี่น้อง ผมก็มาลนไฟตรงปลายแค่นั้นแหละครับ ลนไฟตรงปลายเพื่อสิให้จอดใส่กันครับนี่ครับ ปึ๊บให้มันเป็นห่วงไว้ปึ๊บนี่ให้เป็นห่วง ให้มันแน่นครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมามัดเขาอีกรอบนึงเพื่อความ ทนแน่นหนานี่ครับ ปลายข้างนี้ก็เฮ็ดคือกันครับเฮ็ดคือกันเลย เฮ็ดพยายามให้มันเท่าๆกันครับเฮ็ดน้อยก็นี่ก็ได้ครับพี่น้อง บ่ต้องห่วงใหญ่ปานนี้ก็ได้ เพราะว่าคล้องมัน ใส่ตะกรุดมันก็เสียนี่ โอ้อ่อนครับ ติดมือเลย <laughs> มือด่านมือทนแล้วครับ นี่ แค่นี้แหละครับนี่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 เป็นห่วงแบบนี้เป็นบ่วงไว้แล้ว นี่เป็นห่วงทั้งสองด้านครับ หลังจากนั้นครับผมหลังจากนั้นเอากระหา เศษเชือกก็ได้ครับเศษเชือกที่เราตัด มาพันมามัดสักหน่อยหนึ่งให้มันแข็งแรงนะครับก่อนเขาสิถักทับอีกกรอบหนึ่งจังใดเขาก็ถักทับอยู่แล้วครับ แต่ว่ามามัดไว้เพื่อความแข็งแรงแล้วก็ ให้มัน ใส่งานเด็ดทนนะครับ นี่ครับ มัดไว้เคี่ยนไว้ทั้งสี่แล้วครับ นี่ครับ นานมัดธรรมดาแหละพี่น้องให้มันอยู่ มัดให้มันอยู่ให้มันแน่น นี่ครับ ข้างนั่นก็เฮ็ดคือกันแหละครับเฮ็ดคือกันก่อนที่ถักทับนะครับ เพื่อความคงทน แน่นเหนียวรับรองกัน ใส่ตะกรุดใหญ่ๆกับบ่หลุดครับพี่น้อง ใส่ตะกรุดใส่บางคนเพิ่นก็เอาแบบนี้ไปใส่เป็นพระ สาม ที่ว่าเพิ่นเพิ่นเข้าเลี่ยมกรอบเป็นสามอัน เป็นสามห่วงไหมครับ เพิ่นก็เอาใส่ได้ครับใส่ได้แบบนี้เลยนี่ครับ หลุดไฟหน่อยทนทานครับ นี่ครับข้างนี้กับพันคือกันครับ เจ็ดคือกันเลย ง่ายๆครับพี่น้องไปลองเบิ่งเด้อ แบบนี้เขาใส่เชือกล่มก็เฮ็ดง่ายแล้วก็ใส่ทนคือกันครับ มันกลับเป็นคนละอย่างกับเสือกเทียนทั้งเส้นครับอันถักเตือกเทียนทั้งเส้นก็สิใส่เวลาจักหน่อยอันนี้มันสิเฮ็ดง่าย ผมเฮ็ดไปขายก็ขายดีเลยครับรุ่นนี้ เอาบ่ขายแพงนะครับเพราะว่ามันเฮ็ดง่ายครับ นั่น เฮ็ดขายได้เลยครับเพิ่มสีสันเข้าไปก็ได้ครับ เพิ่มสีสันให้มันสวยงามนี่ เรียบร้อยครับแล้วก็มาถักทับบาดนี้ครับ ได้เวลาถักทับไล่เข้ามาพี่แล้วครับ นี่ครับมาขึงนี่ผมจะถักไล่มาอัดไปนี่ครับ ถักไล่อัดไปเลยเพราะว่า มันสิได้ บ่หลุดง่ายครับถ้าเราถัก ถักไล่จาก ข้างบนนี่ครับแล้วก็มา อัดเข้ากับหม่องห่วงครับ ที่ได้แข็งแรงครับผมนี่ครับ กับบ่มีหยังครับกับมัดไปสามอันสามเส้นครับหมู่นี้สีดำ สีสะท้อนแสงแล้วก็สีเหลือง นี่ครับแล้วก็สีเหลืองครับ นี่ครับสีเหลือง แล้วก็ทักนี่ครับทับข้างบน นี่ง่ายๆครับทับข้างบน ทับข้างบนอย่างเดียวครับแล้วก็นี่ทับข้างบนครับ แล้วก็สีเหลืองครับ นั่นไปเรื่อยๆเลยครับพี่น้องทักแบบนี้เลยไปเรื่อยๆเลยบัด